ดีครับเข้าสู่ช่องแดง ชาแนล นะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับเนาะ นี่นะฮะ ดูซินะครับป้าดานะครับ โอ้โห เขียวชอุ่มมากเลยนะครับอ่า
เขียวมากเลยนะคะนี่นะคะ
ของป้าดานะครับ ไม่รู้ว่าผักชีหรือหญ้าเนาะ
นี่แหละค่ะ
เขียวไปด้วยกันพร้อมๆกันนะครับเนาะ
เขาบอกว่าปุ๋ยคอกนะมันดีแบบนี้แหละค่ะ
นี่ มันดีแบบนี้เนาะ ปุ๋ยคอกเนาะโอ้ดีจริงๆ
ค่ะหว่านใส่อะไรก็เขียวชอุ่มไปหมดเลยนะคะ
เขียวชอุ่มเลยนะครับ โอ้โห นี่นะฮะ โอ้ป้าดาแกก็
ผสมผสานไปเลยนะคะ
เออ นะ เพลินนะครับ จริงๆแกต้องเอาแหนบมาด้วยเนาะ นั่งถอนทั้งวันนะวันนี้เนาะ
เนาะต้องไปซื้อแหนบเนาะ
นี่นะฮะ อ่า
โอ้ยเนาะ
ถอนทั้งวันเลยแหวก แหวก แหวกดูเป็นรอยแหวกเลยนะครับเนาะ เออ โอ้โห นี่ฮะ ป้าดาครับ เขาบอกว่าเน้นปุ๋ยคอกเล็กน้อย เออ
ปุ๋ยคอกเล็กน้อยสามกระสอบ
สามกระสอบเนาะ โอ้โห
ค่ะ
สามกระสอบนะครับ โอ้ เล็กน้อยแค่นั้นเอง สามกระสอบ
เล็กน้อยนะคะ
เล็กน้อย อื้อฮือ
ถ้าใส่เยอะกว่านี้ยิ่งหนากว่านี้อีก
ยิ่งหนากว่านี้อีกเนาะ โอ้โห ความเขียวชอุ่มก็จะเกิดขึ้นนะ โอ้โห
ค่ะ
แน่นอนจริงๆนะฮะ
แต่มันจะสวยยาวนานนะคะ
โอ้โห สวยยาวนานแน่นอนนะ
ค่ะ รับรอง
อันนี้ แอดก็พูดไงการันตีได้เลยนะ นี่การันตีได้เลยว่าเขียวแน่นอน อ่า
มีสิทธิ์ลุ้นไหมคะ
มีสิทธิ์ลุ้นเลย
มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับรางวัล มีสิทธิ์ลุ้นแน่นอนนะ เออ อ่า ลุ้นความเขียว นี่
เห็นแล้วสบายตาเนาะ
สบายตาเพราะมันเขียวไง
แต่ แต่ถ้าเหลืองนี่ไม่ได้นะเนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ต้องการเขียวแน่นอนนะ
ไม่ต้องการเหลืองนะคะ ต้องการเขียวค่ะ
เขียวแล้วสบายใจเขาว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อ่า โอ้โห
นี่แหละค่ะเขียวเขียวนี่แหละค่ะ
ฮะ งามแท้นะครับ นี่เลย อื้อฮือ
ไม่ได้เจ้าโหลกผักทิ้งบอก
อื้อฮือ
จ้ามันหลายโพด
นะ เขางามจริงๆเนาะ เขียวชอุ่ม
นี่
ป๊
พุ่มไส
เห็นบ่
าดเจ้าไม่
วเนาะ
เจ้าเบิ้ง
ไม่ใช่เขียวผักชีได้
เออ
อัน
เออ
เจ้าเบิ้งข่อยแน
นี้พี่น้องเอ่ย่
เขียวเออ
เจ้าเบิ้งของข่อยแน่ข่อยจะได้ซื้อแหนบอยู่นี่
สามกระสอบแค่นั้นนะ สามกระสอบ
เอาบ่แหนบ
สามกระสอบนี่
ซื้อบ่แหนบข่อย
เออข่อยสิได้ซื้อแหนบอยู่นี่เบิ่งแน่นี่
บังเกิดผลเลยปุ๋ยนะครับเนาะ
ของเจ้านี่มันไม่ใช่สวยผักนะไม่ดาเนาะ
อ๋อ
ฮะ
มันสวยหญ้า
เขียว
อุ้ย
รา
สวยทุกอย่างค่ะ
สวยทุกอย่าง
สวยทุกอย่างดูสิเขียวไป
เจ้าอย่าซูน
เออ
หมดเลย
มันแห้งหลาย
อ๋อ
เขียวไปหมดเลย
มันสีเหี่ยว
เขียวไปหมดเออ
ป๊าดเจ้าจะไปถอนหญ้ากี่วันเจ้าจะแล้วนี่น่ะ
เป็นไง
พอดี
ก็ค่อยถอนไป
ถึงกำหนด
เออ
ตัดสินพอดี
ตัดสินพอดี
ค่ะ
ตัดสินเนาะโอ้ถึงกำหนดเนาะ
ถึงกำหนดตัดสินพอดี
อื
โอ้ พอดีนะ
ม
ก็ค่อยถอนไปเนาะ นี่แหละ
เอาเอาเสียมขยันไหม
อ๋อ
ไม่เยอะเนาะอืมไม่เยอะ
ถาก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 เอาเลย
อย่างนั้นมันต้องได้รื้อใหม่ค่ะ
อืม อืม รื้อใหม่เลยเหรอ
<laughs>
เออ อย่ารื้อเลยเนาะ
พี่เสือบอกอย่าถามแบบนั้นนะคะ ตอกย้ำแม่ดานะ
อืม
ชีลาวนะคะ
ชีลาวนะ
ของแม่ดา เขียวชอุ่มพุ่ม
อันนี้
เขียว
ถอนกันนะ
สวัยเลยนะ
มากๆเลยนะคะเขียวมากๆเลยนะคะนี่
ถอนต่อไปนะนี่นะโอ้โห เป็นไง
เอาแม่ดาก็ขยันนะคะ ถอนหญ้า
ผมคิดว่า ไอ้
ถอนทั้งหญ้าถอนทั้งผักนะคะ
นี่นะเออก็เข้าใจน่าจะเป็นหญ้าไอ้
ถอนทั้งหมดเลยนะคะนี่ เยอะเกิน
หญ้ามาเลย์เนาะ เข้าใจเป็นอย่างงั้นเนาะ เขาจะขายเป็นแผ่นเนาะ
เนาะ
อืม เอาไปปลูกหน้าบ้านนะ โอ้ สวยงามมากเนาะ
เนาะ เออนะคะเอฟ
เออ
ซี ท่านใดนะคะ สนใจ
จุ่ม
นี่ครับ
หญ้านะคะ
นี้สวยมากเลยพี่เน่งนี่ถอนหญ้าเรียบร้อย
จุ่ม
หญ้าเต็ม
เออ โอ้โฮ เป็นไง นี่เป็นผลดีจริง ๆ เนาะ ไอ้ใส่มา สาม กระสอบเลยเนาะ
อืม
เออ
โอ้ มีผลกระทบจริง
ของแม่ดายังไม่เหลืองเลยของพ่อมาต่อยเหลืองหมดแล้ว
ๆผลดีมาก
ก็กะ
งามจริง
ก็กะว่าเอาให้เด่นกว่าเพื่อนไง
ๆเด่นเด่นแน่นอน ผมดูแล้วเด่นจริง
อืมเด่นจริงๆ
ๆ เนาะ เขียวชอุ่มขนาดนี้ไม่เด่นได้ยังไงเนี่ยครับโอ้โฮ
โอ้ผักตัวเองสวยแล้วว่าคนอื่นได้เนาะพี่แดงนี่เนาะ
เอออ้าว มันไม่ใช่ นี่ นี่เราชม นี่ชมนะ อืมเขียวชอุ่มนี่ไม่ชมเหรอ
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะที่ชม
อ๋อ ไม่ต้องขอบคุณ อย่าให้เหลืองนะครับเขียวดีแล้ว
เข้ามากดไลค์ให้แล้วขอบคุณค่ะเหลืองยังสวยอ่ะขอบคุณนะคะ พี่หนิงรดน้ำก่อนแปลงของพี่หนิงตรงไหน
นี่นะครับ โอ้
เนี่ย
พี่หนิงรดน้ำยังอ่ะ
โฮ
ลดแล้วครึ่งเดียว
อ๋อ
พี่เหน่งรดแล้วนะคะนู่นนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ
โอ้โฮ
ที่มีฟางปกคลุมนะ
นะ โอ้โฮ นี่นะครับ ของดูนะครับเนาะ
กราบสวัสดีครับแม่ต๋อมสวัสดีนะครับลูกเขย
เรามาดู อ่าแมงลักนะครับโอ้โฮ
ดูแล้ว อืม
เป็นไง
ไปดูของพี่เหน่งก่อนนะคะเขาออกออกผลกันหมดแล้ว
แมงลักเนาะ
ของพี่เหน่งออกหรือยังเนาะขึ้น
แมงลักของตูมตามนี่ครับ
อืม
ง่ายนะคะ
ตอนแรกผมคิดว่าเป็น อ่ากระบองเพชรเนาะ
พี่เหน่งคงจะได้สี่ร้อยแน่
อะไรเขา
เนี่ย
เลยนะคะ
บอกว่าขาดความอบอุ่นค่ะ
นี่ คิดว่าเป็นกระบองเพชรเนาะ เพราะว่า
เดี๋ยวเราไปดู
อืม
อ่า มันไม่เคยเจอน้ำเลยนะ
ขาดความอบอุ่นค่ะเพราะว่า
อ๋อ นี่นะ
เจ้าของเขาไม่ไม่ค่อยสนใจนะคะ
อ๋อไม่สนใจเนาะมัน
อืม
คือฝั่งนี้เขียว ฝั่งนี้เขียวเนาะ ตรงกลางนี่
ค่ะ เขาบอกว่า
เป็น ทะเลทรายนะครับอ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะเขาบอกว่ายังไงก็
อ๋อ เขาไม่ซีเรียส
ไม่ซีเรียสค่ะเนาะ
อืม นี่นะของตูมตามเนาะ
แต่ของแม่ดานี่ซีเรียสมากๆเลย
ซีเรียสเลยเหรอ
โอ้ย
อ้าว ผมเห็นเขียวอย่างงี้ ผมก็ชื่นใจเนาะ
ชื่นใจอยู่แต่ก็ซีเรียสอยู่
เออชื่นใจเพราะมันเขียวไง แต่ถ้าเหลืองนี่สิ
อันนี้ผักชีหอมของใครพี่เน่งอ่านชื่อให้หน่อยเนี่ย
เออ
ผักชีหอมของแมงกะบี้
โอ้ยหนูชนะ
โอ้ เหรอ
เอ็มเดอร์
โอ้โฮ
ต้องชนะแมงกะบี้แน่นะคะนี่แปลงของแมงกะบี้นะคะ
ฮะ
เอฟ ซี
อะไรนะ
ผักชีหอมเหมือนกันนะคะ
แบตหมดขึ้นตรงไหน
แบตหมด หมดไปแล้วเหรอ มันใกล้หมดหรือยังอะ?
ขึ้นต่อ
ขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ ของแมงกะบี้
ฮะ
มันกดบวกหรือ
stream ต่อไง
นี่นะ
กดตัวไหน
stream ต่อ
ชีหอมแมงกะบี้เอ็มเดอร์นะคะ
ไม่ มันหมดแล้วเหรอ?
ฮะเบ็ดเบ็ดหมดแล้วอยู่มันดับไปเลย
ดูนะคะนี่
โอ้ ดับแล้วขึ้นใหม่
ขึ้นใหม่ทำไง
อ้าว
แล้วพี่แดงดูให้หน่อยเนี่ย
โอ๊ย โอ้ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับ มาดูให้
กดไปกดตัวนี้ป่ะ
ไหน
ผมไม่กล้ากดไง
เหรอ?
อยู่ๆหมดไปเลยเอาเม็ดผักไปให้
อา
กดตัวนี้ไหม
อา ต่อเนื่องเลยใช่ไหม?
นะ
อา
กดตัวนี้นะแล้วก็ stream ต่อใช่ไหม
สตรีมต่อ
ผมไม่เคยนี่ครั้งแรก
อ๋อ นี่นะครับเนาะ
เกิดที่แรกมันร้องผมก็จะเอาเม็ดผักมันก็พอดีไง
อาอา มาแล้ว อา
เนี่ยหมุนติ้วๆเลยทีนี้
อา
เดี๋ยว
รอ
รอ
รอ อันนี้มันมีอันนี้มาแล้วเนี่ย
โอ้เบ็ดหมด
แบตหมด
เบ็ดหมดพอดีเลย
อ๋อ แบตหมดเนาะ ใจเย็น ๆ นะครับเนาะ
โอ้ทีนี้มัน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 หมุนอย่างนี้ต่อใช่ไหม
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพนักมันมาเองใช่ไหม
เดี๋ยวมาเอง
เนี่ยเหลือคนเดียวเอง
อ๋อ เหลือคนเดียวเองเหรอ
จากเจ็ดแปดคน
อ๋อ
เฮหมด
อ๋อ เท
เนี่ยคุณทองใบคนสุดท้ายเลยเข้ามา
อา อ๋อ นี่นะครับ
ทองใบ
เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้ดูบรรยากาศไปก่อนเนาะ
เออหลุดหมดเลย
อา อ้าว แล้วทำไมเน็ตมันไม่พอหรือไง?
มันไม่ใช่มันสาเหตุมาจากเบ็ดมันหมดเอง
ฮะ ฮะ
แล้วอยู่มันหมุนติ้วๆเลย
อืมอ้าวแบตมันหมดได้ยังไงอะ
หมุนติ้วเลยทีนี้
มันมี
ไม่ไม่ไม่ผมเพิ่งเสียบเมื่อกี้
อ๋อ เหรอ คุณก็ลืมดูสิ
เพิ่งเสียบ ลืมไงก็ว่าอ้าวเบ็ดพร้อมแล้วห้อยมาแล้วไง
อ๋อ อ๋อ ห้อยมาแล้วเนาะ
แล้วทำไงเนี่ยทีนี้
อา
มันก็อยู่อย่างเงี้ย
ไหน
มันก็อยู่อย่างเงี้ย
คุณลงลงไปหรือยัง?
ผมไม่ได้ลงนะ
ฮะ
เมื่อกี้เปิดมาก็เป็นอย่างนี้เลย
อ๋อ
อืมต้องใส่ต้องขึ้นใหม่ลงแล้วขึ้นไปเลย
อ้อ
มันมันไม่จบสักทีถ้าเป็นอย่างนี้หมุนยังไม่จบ
อ้อ
เออทำไงเนาะออกไปซะเลยหมดเรื่องเนาะแล้วขึ้นใหม่
อ้อ ขึ้นใหม่ดีกว่า
ผมว่าขึ้นใหม่ดีกว่าเพราะมันชั่วโมงกว่าแล้ว
โอ้ ชั่วโมงกว่าควร ควรขึ้นใหม่ได้แล้วอา
ฮะชั่วโมงกว่าขึ้นใหม่ดีกว่า
อาปรับเอา
ขึ้นใหม่ดีกว่า เพราะมันหมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ย
อา ไม่เคลียร์ เคลียร์กลับมางี้
เออเคลียร์กลับ
อา
ใช่พอเลย
อา
ไม่ stream ต่อละแต่เราเฮ้ยแต่เราไม่ได้เนาะเรามีปัญหาเนาะ
อา
ฮะมีปัญหาไหม
ไม่ ๆ
เพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ลาเขาอะ
อา ไม่เป็นไร เราขึ้นใหม่เราก็บอกเขาสิ
เหรอ
เออ
เนี่ยมันเพราะอะไรมันถึง stream ต่อไม่ได้แปลกจริงๆนะ
อ้าว แล้วยูทูบไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่เออเออนี่แหละเนี่ยเนี่ยใช่
ขึ้นสตรีมไปเลยตรงนี้เลย
ขึ้นใหม่เลย
สตรีมใหม่ อา
ขึ้นใหม่เลยเนาะเนี่ย stream ขัดข้องคุณต้องการ stream ต่อจากอ่ะ stream ต่อจบ
ค้าง อา
อ่าลองดู
อา มาแล้ว
เนี่ยมาแล้วโอ้โห
อืม ขึ้นใหม่
โอ้
ก็ต่อ นี่นะครับเอฟซีนะครับเนาะ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับพอดีฮะพอดีเบ็ดหมดนะ
นี่นะครับ
เบ็ดหมดอ่ามัวไปเอาเม็ดพันธุ์ผักให้เจ้านายฮะต้องขอโทษขออภัยนะครับ
ก็คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนกดไลค์ กดแชร์กดติดตามช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับ
นะ
ขอบคุณมากครับ
พอดีเบ็ด